คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองเสื้อผ้าหน้าผมละครเรื่องสายธารหัวใจ โดยเมื่อเจเดินทางมาถึงที่หมาย เจก็ได้พบกับพระเอกของเรื่อง นั่นคือ James Ma
มา fitting ครับ สายธารหัวใจเป็นน้องเจมมาครับ
คุณพระช่วย กล้าจะบอกว่าตัวเองเป็นน้อง James Ma เนี่ยนะ
พี่น้องในไส้
แอะ หมายถึงน้องของคุณพ่อใช่ไหมคะเกรท คุณผู้ชมคะนอกจากเกรทวรินทร์แล้ว ในวันนี้ยังมีนักแสดงอีกบางคน ที่กำลังพยายามหางานทำ
ยังมีบทอะไรขาดไหม
ไม่มี
อย่ารีบตอบยังพูดไม่เสร็จ
ไม่มี ไปมาทางไหนกลับทางนั้นไปไปมาทางไหนกลับทางนั้นไป
แอะแต่ดูมันจะเป็นความพยายามที่ล้มเหลวนะคะมะประอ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 ่าง คุณผู้ชมคะหลังจากที่มะปรางถูกขับไล่ เอ่ยแอะ ถูกเชิญให้ออกจากห้องไป มะปรางนั้นซ้ายก็ได้กล่าวลาทีมงานและรีบเดินทางกลับบ้านแต่โดยดี
ไม่เข้าใจ เขาบอกว่าที่นี่มีของกิน
คุณพระช่วย ไม่ยอมกลับ แถมยังนั่งกินอาหารของเขาฟรีอีกต่างหาก มะปรางคะ เอาที่สบายใจเลยก็แล้วกันนะคะนั่ง คุณผู้ชมคะและหลังจากที่เคลียร์ คนนอกออกไปได้แหละ ก็มาถึงช่วงของการลองเสื้อผ้าหน้าผมและถ่ายรูปกันสักที หลังจากปล่อยให้คนอื่นได้ถ่ายกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ถึงคิวของมิ้นท์ชาลิดาผู้เป็นนางเอก
เขามีภูเขาส่วนตัวมีไหมภูเขาส่วนตัวจากลูกแก้วหมุน
ลูกแก้วหมุนมา มีภูเขาอยู่ในมือ
พรุ่งนี้จะบิน
เห็นเครื่องบิน
เห็นเครื่องบิน บินกลับแล้วก็รถ บินไปประมาณอเมริกา
ดูดวงค่ะ
คนรวย
แอะ แต่กว่าจะได้ถ่าย ก็คงต้องรอให้นางเอกดูดวงเสร็จก่อนนะคะคุณผู้ชม
คุณหมอดูช่วยดูให้สักหน่อย ดวงสมพงษ์เพียงใด